ไอ เอส โอ ขึ้นเถอะ
พรรคประชาชนค่ะนำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะปากช่องค่ะลูกหลานชาวปากช่องวันนี้ค่ะเราเรามาโดยคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะคะขอเชิญเข้ามา
พอแล้วตั้งพอแล้วพอแล้ว หมูหมดแล้วมั้งอ่ะ
ได้รับโบชัวร์แล้วเนาะ
เอามันเข้าไปก็ได้แล้วเนี่ยแม่
มีอะไรสอบ
ไม่ต้องมันเดินยากเลย
เราเป็นรัฐบาล ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวรถติดนะครับ แล้วพักเรา ได้แล้วเนาะ
ก็มันที่เดินก็ได้บอกว่าสองครับ ก็ลงบิน กระดาษ โอเคได้โอเคได้โอเค
สี่สี่สี่หกสี่หกขอสี่หกนะครับสี่หกนะครับ
ได้เลยล่ะ
ครับขอบคุณครับ
โคราชแล้วก็ไปตกที่เมืองพ้น ต้นไม้สุดท้าย
นี้นะครับคุณเองนัทพงศ์นะครับเดินมาพบปะกับพี่น้องชาวปากช่องนะครับตลาดนี้ด้วยนะครับ ใครมีอะไรจะพูดคุยสอบถามนะครับ จะถ่ายรูปด้วยจริงๆนะครับเชิญเลยครับ ขอบคุณมากครับ
พูดตรงนะ มันถามชื่ออะไรไหม โอ้ยเฟิร์นเนี่ยผมว่า
ว่า ฟังนะ ก็เล็กโทรมาหาผมแต่เช้าเลย
เร็วอยู่ชั่วโมงนึงไม่เยอะ
เป็นนายกแน่นอนครับครั้งนี้ครับ
สวัสดี
เชิญเลยครับ
ตามมาที่แล้วแล้ว
เดี๋ยวครั้งที่แล้ว นิดเดียว
เดียวอะสิ
ครั้งนี้ไม่นิดและได้แน่นอน นะ
ดูข่าว
<laughs>
เธอบอกบอกเฮียบอกว่าอุ้ย เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเฮียก็พูดอยู่เรื่อย
ใช่นี่คนนี้คนปากช่องเรียนโรงเรียนปากช่องใช่เด็กรุ่งรุนแล้วก็เด็กปากช่องครับ
นี่ไงเด็กรุ่งอรุณ
อ่าศิษย์น้องศิษย์น้อง
อ๋อสอบเข้าเข้าปากช่องได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เรียนคณะอะไรตอนตอนสอบเข้าอ่ะ
วิศวกรรมไฟฟ้า
อ่านข่าวก็
เอาคนรุ่นใหม่ดูแลทุกคนเข้าไปช่วยกันทำงานเนาะแม่เนาะ ฝากด้วยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม ไหน เดินตลาดไนท์ตั้งแต่ใส่กางเกงสีแดงอ่ะ ใส่กางเกงแดงลูกบอลลูนเดินตลาดไนท์อ่ะ ฝากด้วยครับ
ตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบสี่ครับ <laughs> นะยังหนุ่มอยู่อ่า เอาคนปากช่องเข้าไป ครับผม ครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ ได้ฝากถึงหัวหน้า ได้รับแล้วนะ ขอบคุณครับ
ให้ค่ะรอบัตรก่อน
แน่นอนไม่ถอยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไปด้วยกัน
เรื่องค่าไฟค่าน้ำของเป็นยังไงได้คะ นะคะแต่ว่า นโยบายที่ออกมาแล้วตอนนี้ก็คือถ้าเลือกเราเราจะลดค่าไฟ
นะครับจะถ่าย
นะครับเดี๋ยว
จะลด
แผนนี้หน่อยนะครับเราจะเดิน
เราจะมีสวัสดิการเพิ่มให้ด้วยเราจะ